ในพระพุทธศาสนาบาปหมายถึงการกระทำที่เป็นโทษและนำมาซึ่งความทุกข์และความเสื่อมเสียบาป 18 ประการเป็นการกระทำที่ถือว่าเป็นบาปหนักและมีผลกระทบต่อชีวิตทั้งในปัจจุบันและอนาคตต่อไปนี้เป็นบาป 18 ประการ 1. การฆ่าสัตว์ การทำร้ายหรือฆ่าสิ่งมีชีวิต 2. การลักทรัพย์ การขโมยหรือเอาสิ่งของที่ไม่ใช่ของตน 3. การประพฤติผิดในกาม การมีพฤติกรรมทางเพศที่ไม่เหมาะสม 4. การพูดเท็จ การโกหกหรือพูดคำหยาบคาย 5. การดื่มสุราและเสพสิ่งมึนเมา การดื่มสุราและเสพสิ่งที่ทำให้มึนเมา 6. การพูดส่อเสียด การพูดเพื่อทำให้ผู้อื่นเข้าใจผิดหรือเกิดความขัดแย้ง 7. การพูดคำหยาบ การใช้คำพูดที่ไม่สุภาพหรือหยาบคาย 8. การพูดเพ้อเจ้อ การพูดเรื่องที่ไม่มีประโยชน์หรือไม่เป็นความจริง 9. การคิดร้าย การมีความคิดที่ไม่ดีต่อผู้อื่น 10. การอิจฉาริษยา การอิจฉาผู้อื่นและไม่พอใจในความสำเร็จของผู้อื่น 11. การโกรธเคือง การมีความโกรธและความเคืองต่อผู้อื่น 12. การหลงในกาม การหลงในความสุขทางกายและจิตใจที่เกี่ยวข้องกับกาม 13. การหลงในอำนาจ การหลงในอำนาจและการใช้ตำแหน่งเพื่อประโยชน์ส่วนตัว 14. การหลงในทรัพย์สิน การหลงในทรัพย์สินและการสะสมสิ่งของที่ไม่จำเป็น 15. การหลงในความรู้ การหลงในความรู้และการใช้ความรู้เพื่อประโยชน์ส่วนตัว 16. การหลงในความงาม การหลงในความงามและการใช้ความงามเพื่อประโยชน์ส่วนตัว 17. การหลงในความสุข การหลงในความสุขและการแสวงหาความสุขที่ไม่ยั่งยืน 18. การหลงในความเป็นตัวตน การหลงในความเป็นตัวตนและการยึดติดในตัวตน สรุป บาป 18 ประการเป็นการกระทำที่เป็นโทษและนำมาซึ่งความทุกข์และความเสื่อมเสีย การหลีกเลี่ยงการกระทำเหล่านี้และการปฏิบัติตามหลักธรรมช่วยให้เรามีชีวิตที่มีความสุขและความสงบสุขมากยิ่งขึ้น